Kerbell รื้อสีมาใครจะเก็บลูก
ป๊าป๊า
ฮะ ป๊าป๊าเหรอ
ป๊า
รื้อมาใครจะเก็บ
ป๊าป๊า
ใครนะ ป๊าไม่เก็บป๊าไม่ป๊าหยิบไม่ได้ลูกใครเก็บ
อืมไม่ถึง หยิบไม่ถึงอ่ะ
<laughs> หยิบไม่ถึงแล้วเลยไม่เก็บเงี้ยเหรอ
ใช่
นักแสดงมากลูก ถึงดิอ่ะไหนลองหยิบใหม่ดิถ้าถึงให้กินไอติมนะถึงไหม ไอติมนะให้กินไอติมนะถึงไหม
ไม่ถึง
หรอไม่ถึงแล้วใครจะเก็บ
หนูหยิบไม่ถึง
ให้ใครเก็บลูก
ป๊าป๊า
อ่าอ่าทำทำไมเปลี่ยนสีทำไมถึง
มา มา
ครับ
โอ้ย
อันไหนหยิบสีน้ำเงินดิ หยิบสีบลูดิบลูอยู่ไหนบลู เอ้าทำไมถึงอ่ะ นี่สีบลูอยู่นี่
อะไร จ้า จ้า จ้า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 
เอ้าทำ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 ไมถึงแล้วอ่ะ เมื่อกี้ทำไมมือถึงอ่ะ <laughs> เจ้าเล่ห์อ่ะ
อืมอืมได้ละโอ้ยโอ้ย
อุ้ยอะไรอุ้ยอะไร
โอ้ย โอ้ยฉัน